สวัสดีครับ วันนี้พามาชมต้นกล้าอายุ สิบสาม วันครับ ได้ประมาณสี่ใบแล้วนะครับ ผักกาดหอมกับเรดปัตตาเวียครับ ใบที่ห้ากำลังแตกออกมาครับ ถ้าช่องว่างเขาเยอะ แล้วเขาจะเกิดตะไคร่น้ำนะครับ ตะไคร่น้ำเยอะหน่อย ก็ปุ๋ยจะทำปฏิกิริยากับแสงแดดนะครับ เกิดตะไคร่น้ำครับ อีกประมาณสองวันจะมาเปลี่ยนน้ำและใส่ปุ๋ย ประมาณสามซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ จะเทน้ำเก่าทิ้งครับ เพราะตะไคร่น้ำเป็นตะไคร่น้ำเยอะครับ ตะไคร่น้ำเยอะน้ำอาจเสียนะครับ ถ้าปล่อยไว้นาน อีกประมาณอาทิตย์กว่าๆก็ลงปลูกได้นะครับ ต้นกล้า สี่ห้าใบก็ปลูกได้ครับ ถ้าสมาชิกท่านไหน ใจร้อนอยากปลูกเร็วก็ลงปลูกได้ครับ ต้นกล้าได้สามใบสี่ใบก็ปลูกได้ครับ เอาลงกล่องก็เติมปุ๋ยก็โตเร็วครับ ถ้าได้กินปุ๋ยในกล่อง ครับอีกสองวันเดี๋ยวจะมาทำคลิปเติมปุ๋ยรอบที่สองให้ดูนะครับ รากเขาก็จะยาวนะราก รากยาว รากยาวผักก็กินน้ำเยอะนะครับ น้ำแห้งเร็วสังเกตดู สามสี่ วันน้ำจะลดลงเยอะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ